สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ คลิปที่แล้วเราถัก มาจนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวต่อไปกันนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะด้วยโซ่สาม ข้ามช่องแรกนะคะ เราจะแทงไปที่ช่องถัดไปนะคะ F สามครั้งค่ะ จะออกมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ช่องต่อไป F สามครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก ตามลายตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักที่สาม ตรงนี้เรา มาจนถึงด้านที่เป็นฝั่งคอเสื้อนะคะ หลักที่สาม เราจะไม่ปลดหมดนะคะ เราจะ ปลดหนึ่งครั้งแล้วพันหัวเข็ม จากนั้น เราจะแทงลงที่บนหัวตัว F หลัก นี้นะคะ หลักที่อยู่ข้างโซ่สามนะคะ แล้วปลดหนึ่งครั้ง จากนั้นรวบทั้งหมดพร้อมกันนะคะ จะออกมา เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่สาม แล้วพลิกกลับนะคะ มาพลิกกลับมาแล้วนะคะ เราจะข้ามหนึ่งหลักนะคะ แทงลงที่หลักถัดไป F หนึ่งครั้ง จากนั้นพันหัวเข็มนะคะ ข้ามสองหลัก F ลงที่หลักถัดไปค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้ว F ลงหลักเดิมนะคะ ต่อไป ข้ามสองหลักแล้ว F ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนถึงอีกด้านแล้วนะคะ ข้ามสองหลักนะคะ F ปลดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วพันหัวเข็ม แทงลงที่หลักถัดไปนะคะ F ปลดหัวเข็มหนึ่งครั้ง จากนั้นรวบต่อไป พลิกกลับนะคะ โซ่สาม F ลงที่ช่องถัดไปนะคะ จากนั้น F สามครั้งลงที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไป F สามครั้งเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึงอีกด้านแล้วนะคะ พันหัวเข็มแทงลงที่ช่องถัดไปนะคะ ปลดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วพันหัวเข็ม แทงลงที่ตัว F หลักถัดไปค่ะ แล้วปลดหนึ่งครั้ง จากนั้นรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ ตรงช่วงคอนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไปพลิกกลับนะคะ โซ่สาม ข้ามนะคะ ข้ามหนึ่งหลักแทงลงหลักถัดไปค่ะ F หนึ่งครั้ง จากนั้นข้ามสองหลักนะคะ แล้ว F ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้ว F ลงหลักเดิมนะคะ หลักต่อไปทำเหมือนเดิมเลย ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ F โซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิมค่ะตอนนี้เราถักมาจนถึงอีกด้านแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านฝั่งแขนนะคะ ด้านแขนเสื้อนะคะ พอถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ หลักสุดท้าย F ลงหลักถัดไปนะคะ ก็คือจะข้ามหนึ่งหลักแล้ว F ลงที่หลักถัดไป แบบนี้นะคะ ด้าน เมื่อถึงแถวนี้แล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ ตรงด้านของฝั่งแขนนะคะ จะไม่ได้ทำการลดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นแถวต่อไปกันนะคะ พลิกกลับค่ะ โซ่สาม หลังจากโซ่สามแล้วนะคะ แทงลงที่ช่องถัดไปเลยค่ะ F สามครั้ง เราถักตามผังลายไปเรื่อยๆเลยนะคะช่องสุดท้ายนะคะ F F สองครั้งนะคะ แล้ว พันหัวเข็ม F ตัวต่อไปจะไม่ปลดทั้งหมดนะคะ ปลดหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มแล้ว ข้ามหนึ่งหลัก แทงลงหลักถัดไปนะคะ ปลดนะคะ รวบ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไป โซ่สาม พลิกกลับ ข้ามหนึ่งหลัก F ลงหลักถัดไปนะคะ โซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิม แถวนี้นะคะ ด้านคอเราก็จะไม่ได้ลดหลักแล้วนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ผ่านหัวเข็ม F ลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ อันนี้นะคะ ลักษณะที่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือด้านคอเสื้อนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นจากตรงใต้รักแร้ ค่อยๆลดขึ้นมานะคะ เมื่อเราทำนะคะ วัดขนาดที่ได้นะคะ สองนิ้วครึ่งนะคะ เมื่อลดลงมาแล้วนะคะ ได้ความกว้างช่วงรอบคอของเรา ได้เอาความกว้างที่พอแล้วนะคะ แล้วก็วัด ตรงจุดนี้นะคะ น้อยถักเสื้ออก สามสิบสี่ นะคะ สามสิบสี่ นิ้ว ทีนี้ จะขออธิบาย สำหรับคนที่ ไซส์ในส่วนของตัวเสื้ออาจจะใหญ่กว่า ที่ ไซส์ที่น้อยทำนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ คือ ตรงช่วงของตัวเสื้อตรงนี้ ตรงช่วงของแขน แขนเสื้อ ขึ้นมานะคะ ก็คือ สำหรับความกว้าง ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าขนาดช่วงคอกว้างมาจนถึงช่วง เอ่อ เรียกว่าไหล่กว้างกว่านี้นะคะ ตรงช่วงนี้ เราก็ขยายออก ขยายออกนะคะ หมายถึงว่าให้เหลือ ถักให้เหลือขนาดที่ ช่วง ช่วงแขนตรงนี้ค่ะ พอดีกับในส่วนของไซส์ของตัวเองนะคะ ในส่วนของน้อยตรงนี้อกสามสี่ช่วง ช่วง จากคอเสื้อ จากคอ ด้านข้างคอตรงนี้นะคะ มาจนถึงช่วง แขน ตรงด้านนี้นะคะ จะได้ขนาด สองจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้างที่น้อยได้ตรงนี้คือ สองจุดห้า นิ้ว แล้วในส่วนของวงแขนตรงนี้นะคะ จาก จุดด้านบน มาจนถึง จุดใต้รักแร้ตรงนี้นะคะ จุดใต้รักแร้ตรงนี้ คือ สิบสี่ นิ้ว หารสอง จะได้เท่ากับด้านหน้า ด้านหน้าวงแขนตรงนี้นะคะ เท่ากับ เจ็ด นิ้ว แต่แต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ ขนาดรอบวงแขนก็ไม่เท่ากัน ฉะนั้นใน ในส่วนของขนาดของตัวเสื้อ คือขนาดความยาวรอบ ที่เราตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตามขนาด ที่ตัวเราต้องการแล้ว เราจะมาทำการ ลดก็คือที่เน้นหนักก็คือตรงช่วง ใต้รักแร้ที่ค่อยๆลดขึ้นมา กับตรงคอเสื้อที่เราจะทำการลดตรงไซส์ตรงนี้นะคะ จะไม่เท่ากัน คือขนาดตัวเสื้อของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว ไซส์ที่ออกมาก็ก็จะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาถักแถวต่อไปกันนะคะ แถวต่อไป โซ่สามนะคะ ช่องถัดไปเราก็ถัก F สามครั้ง ตอนนี้ถักถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ F สามครั้งแล้ว พันหัวเข็ม F ลงบนหลักถัดไปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป โซ่สาม พลิกกลับ ข้ามหนึ่งหลัก F ลงหลักถัดไป โซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิมนะคะ ถักไปเรื่อยๆค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ F ลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ขอนับจากด้านนี้นะคะ คือด้านที่เราลดหลักคอ ตรงที่เราแบ่งคอแล้วนะคะ ขอนับเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ จะได้นับง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำแถวที่เก้าและแถวที่สิบนะคะ สลับกันไปจนได้ขนาดของรอบแขนเสื้อที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวน้อย เดี๋ยวน้อยจะทำการถักขึ้นไปนะคะ เมื่อหารสองจะได้เท่ากับเจ็ดนิ้วนะคะ วิธีการวัดนะคะ น้อยจะใช้การวัดตั้งแต่ตรงจุด ตรงนี้ที่เราทำเข็มกัดกัดไว้นะคะ เราก็ใช้สายวัดนะคะ วัดตั้งแต่จุดที่เราทำเครื่องหมายไว้ไล่ขึ้นมานะคะ วัดไล่ขึ้นไปนะคะ จนได้ขนาดความสูงก็คือเจ็ดนิ้วนะคะ สำหรับใครรอบวงแขนที่ใหญ่กว่านี้นะ เออกว้างกว่านี้นะคะ ก็ถักขึ้นไปตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน้อยจะถักให้ได้เจ็ดนิ้วนะคะ เดี๋ยวน้อยจะถัก ก็คือแถวนี้สลับกับแถวนี้นะคะ ไปจนได้เจ็ดนิ้วเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้อยก็ถัก มาจนได้ขนาดรอบวงแขน ด้านหน้านะคะ ก็คือเจ็ดนิ้วแล้วนะคะ ต่อไป เราก็ทำการ ตัดไหมได้เลยนะคะ ตัดไหมเหลือปลายไว้เย็บเก็บงานนะคะ แล้วก็ ลักษณะที่ได้ด้าน แขนเสื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านคอเสื้อ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ ต่อไหมนะคะ ถักอีกด้านนะคะ เหมือนกับด้านนี้เลยนะคะ อีกด้านถักเหมือนกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ